รู้หรือไม่ หน้ากากกันแก๊สถือกำเนิดจากฝันร้ายในสนามรบ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งในสาระชาแนล วันนี้เราขอพาย้อนเวลากลับไปยังปีแห่งหายนะ ปีที่โลกเผชิญหน้ากับอาวุธสงครามรูปแบบใหม่ที่มองไม่เห็นแต่ร้ายแรงกว่าสิ่งใด เรากำลังพูดถึงก๊าซพิษ อาวุธเคมีที่ถูกใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเบื้องหลังของมันคือการกำเนิดของสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยชีวิตมนุษย์นับล้าน หน้ากากกันแก๊ส จุดเริ่มต้นแห่งฝันร้าย ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งดำเนินมานานเกินครึ่งปีแล้ว สนามรบในยุโรปเต็มไปด้วยโคลน แนวเพลาะยาวเหยียด การปะทะของทหารจากฝ่ายสัมพันธมิตรกับจักรวรรดิเยอรมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายต่างๆพยายามคิดค้นวิธีการใหม่เพื่อเอาชนะศัตรู ในขณะที่ปืนใหญ่และปืนกลยังคงครองสนามรบ ฝ่ายเยอรมันได้ซุ่มพัฒนาอาวุธที่ไร้เสียง ไร้เปลวไฟ แต่สามารถปลิดชีวิตคนได้เป็นร้อยภายในไม่กี่นาที เปิดฉากก๊าซพิษครั้งแรกของโลก วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เมืองอีแปร อีฟ เบลเยียม เยอรมันปล่อยก๊าซคลอรีนจากถังเหล็กกว่า ห้าพัน ถัง ลมพัดก๊าซสีเขียวอมเหลืองเคลื่อนเข้าสู่แนวรบของทหารฝรั่งเศสและแคนาดา เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วเพลาะ ทหารเริ่มไอ ตาแสบ จมูกไหม้ และล้มลงราวกับโดนมองไม่เห็นแทงเข้าหัวใจ ก๊าซคลอรีนทำลายปอดและเนื้อเยื่อทันทีที่สูดเข้าไป เหมือนร่างกายถูกกรดกัดจากภายใน ทหารหลายคนตายภายในไม่กี่นาที บางคนตาบอด บางคนทรมานจนต้องฆ่าตัวตาย เมื่อความหวาดกลัวกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของสงคราม กองทัพพันธมิตรช็อก โลกทั้งใบช็อก ไม่มีใครคาดคิดว่าควันจะฆ่าคนได้อย่างนี้ สิ่งเดียวที่ทหารทำได้คือหาผ้าเปียกน้ำมาปิดปาก หรือบางครั้งใช้ผ้าอาบปัสสาวะซึ่งมีแอมโมเนียช่วยต้านฤทธิ์คลอรีนเล็กน้อย แต่นั่นไม่ใช่ทางแก้ที่ถาวร เพราะศัตรูเริ่มพัฒนาก๊าซพิษรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ กำเนิดหน้ากากกันแก๊ส อุปกรณ์แห่งการเอาตัวรอด ฝ่ายอังกฤษเร่งคิดค้นทางแก้ และไม่นานหลังเหตุการณ์อีแปร อุปกรณ์แรกที่ถือว่าใกล้เคียงกับหน้ากากกันแก๊สได้ถือกำเนิดขึ้น Hypo Helmet คือหมวกผ้าชุบสารเคมีมีช่องกระจกเล็กๆไว้ให้มองเห็น มันดูคล้ายหมวกดำน้ำแบบผ้าแต่ไม่มีท่ออากาศ ใช้การกรองจากเคมีที่ชุบอยู่บนผ้าโดยตรง ขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์อังกฤษและแคนาดาได้ร่วมมือกัน คิดค้นหน้ากากแบบมีฟิลเตอร์ แยก ใช้ถ่านกัมมัน Activate Carbon เป็นตัวดูดซับก๊าซพิษ ซึ่งต่อมากลายเป็นมาตรฐานของหน้ากากกันแก๊สทั่วโลก หน้ากากของฝ่ายเยอรมันและการแข่งขันเทคโนโลยี เยอรมันเองก็มีการพัฒนา เริ่มจากหน้ากากยางง่ายๆที่เรียกว่า จี เอ็ม สิบห้า ก่อนพัฒนาต่อมาเป็นรุ่น จี เอ็ม สิบเจ็ด ที่มีฟิลเตอร์แบบถอดเปลี่ยนได้ ดูเหมือนหมวกยางต่อท่ออากาศ แม้จะดูแปลกตาแต่ก็มีประสิทธิภาพพอสมควร การออกแบบหน้ากากกันแก๊สในยุคนั้น เน้นความเร็วในการสวมใส่ ความแนบสนิทกับใบหน้า และประสิทธิภาพในการกรองสารพิษที่หลากหลาย ก๊าซมัสตาร์ด ฝันร้ายบทใหม่ที่หน้ากากเอาไม่อยู่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เยอรมันปล่อยก๊าซมัสตาร์ด มัสตาร์ดแก๊ส มันไม่เพียงแค่ทำลายปอด แต่กัดผิวหนังทำให้เป็นแผลไหม้อย่างรุนแรง ทำให้ทหารถึงกับละลายทั้งตัวในบางกรณี หน้ากากกันแก๊สช่วยได้เฉพาะส่วนใบหน้า แต่ยังคงไม่สามารถป้องกันทั้งร่างกายได้ จึงมีการพัฒนาชุดป้องกันเต็มตัวสำหรับแนวรบสารเคมีโดยเฉพาะ การฝึกฝนและชีวิตประจำวันกับหน้ากาก ทหารทุกคนต้องฝึกใช้หน้ากากกันแก๊สเป็นประจำ มีการฝึกใส่ให้เสร็จใน หก วินาที เพราะหากช้าเกินไปคุณอาจหมดสติทันทีหลังสูดก๊าซพิษเพียงครั้งเดียว ในสนามรบทหารจะใส่หน้ากากวันละหลายชั่วโมง บางครั้งต้องใส่ทั้งวันแม้จะร้อนอับหรือหายใจลำบาก แต่มันคือทางรอดเดียว วิวัฒนาการสู่สงครามยุคใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หน้ากากกันแก๊สกลายเป็นอุปกรณ์ประจำกายของทหารทั่วโลก สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเวียดนาม สงครามอิหร่านอิรัก สงครามอ่าว สงครามในซีเรีย แม้ในบางสงครามจะไม่ได้ใช้ก๊าซพิษอย่างเปิดเผย แต่ทหารก็ยังต้องเตรียมพร้อมเสมอ เพราะการคาดไม่ถึงคือธรรมชาติของสนามรบ จากสนามรบสู่เมืองใหญ่และโลกยุคไวรัส หน้ากากกันแก๊สไม่ได้ใช้แค่ในสงคราม ในยุคสงครามเย็นประเทศต่างๆผลิตหน้ากากสำหรับพลเรือนจำนวนมาก เผื่อกรณีโจมตีด้วยนิวเคลียร์หรือชีวภาพ ในปัจจุบัน เทคโนโลยีจากหน้ากากกันแก๊สถูกนำไปต่อยอดเป็น หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน้ากากทางการแพทย์ในช่วงโควิด สิบเก้า เราจึงอาจไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราใส่กันอยู่ทุกวัน คือ ทายาทของอุปกรณ์สงครามที่เกิดจากหายนะในอดีต บทสรุป อุปกรณ์เล็กๆที่ป้องกันภัยยิ่งใหญ่ จากวันที่ควันสีเขียวพัดผ่านสนามเพลาะ สู่วันที่คนใส่หน้ากากเดินตามท้องถนน หน้ากากกันแก๊สพิสูจน์แล้วว่า สิ่งประดิษฐ์เล็กๆสามารถเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติได้ มันช่วยชีวิตคนในสงคราม มันกลายเป็นต้นแบบในการป้องกันมลพิษ แอร์และมันยังสอนให้เรารู้ว่า มนุษย์เก่งเรื่องทำลาย แต่ก็ไม่แพ้กันในเรื่องการเอาตัวรอด และนี่แหละค่ะคือเรื่องจริงที่ คุณอาจไม่เคยรู้